โดยแถลงการจากกองบัญชาการภาคเหนือของสหรัฐระบุนะคะว่า กองพันทหารนาวิกโยธิน 700 นายได้ถูกเรียกตัวให้มาทำงานร่วมกับกองกำลังป้องกันชาติ 2,100 นาย ที่ถูกระดมพลไปยัง LA โดยรัฐบาลทรัมป์ หน้าที่ของนาวิกโยธินเนี่ยกองทัพเนี่ยบอกว่า ส่งไปเพื่อช่วยปกป้องทรัพย์สินของรัฐบาลกลางแล้วก็เจ้าหน้าที่ซึ่งก็รวมถึงเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองนะคะที่ทำหน้าที่บุคคลจับกลุ่มผู้อพยพ โดยพีท เฮกเซธค่ะรัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐเนี่ยได้โพสต์ข้อความผ่าน X นะคะยืนยันเรื่องการส่งนาวิกโยธิน 700 นายลง LA เขาบอกว่านาวิกโยธินเนี่ยถูกส่งลงไปเพื่อที่จะฟื้นฟูระเบียบหลังจากที่มันมีเรื่องของภัยคุกคามต่อการบังคับใช้กฎหมายของรัฐบาลกลางแล้วก็มีอันตรายต่ออาคารของรัฐบาลกลางเนี่ยเกิดขึ้น โดยเฮเซกเนี่ยบอกว่าเป็นหน้าที่ของเรานะคะที่หมายถึงกระทรวงกลาโหมเนี่ยในการปกป้องเจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายแล้วก็มีการพาดพิงนะคะไปถึงผู้ว่าการรัฐแคลิฟอร์เนียเกวินนิวซัมด้วยบอกว่าเนี่ยแหละการปกป้องเจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายเนี่ยเป็นสิ่งที่ผู้ว่าการรัฐแคลิฟอร์เนียไม่ยอมทำความเคลื่อนไหวล่าสุดนี้เนี่ยแน่นอนนะคะทำให้ทางการท้องถิ่นของแคลิฟอร์เนียนะคะในระดับรัฐแล้วก็ในเมืองลอสแองเจลิสใน LA เองเนี่ย มีความไม่พอใจนะคะออกมาต้านทันทีเกวินนิวซัมค่ะผู้ว่าการรัฐแคลิฟอร์เนียได้โพสต์ข้อความผ่าน X ระบุนะคะบอกว่าความจริงแล้วเนี่ยนาวิกโยธินเนี่ยก็หน้าที่สำคัญต่อประเทศเนี่ยก็คือหน้าที่ของการปกป้องประชาธิปไตย ไม่ใช่มาเป็นเบี้ยทางการเมืองกระทรวงกลาโหมเนี่ยทำผิดกฎหมายในการที่ส่งนาวิกโยธินลงมาบนถนนสหรัฐนะคะบอกว่านี่เป็นการใช้อำนาจในทางมิชอบ ผู้ว่าการแคลิฟอร์เนียเนี่ยบอกนะคะบอกว่ารัฐแคลิฟอร์เนียเนี่ยจะฟ้องร้องให้รัฐบาลทรัมป์เนี่ยหยุดทำสิ่งนี้แล้วเขาก็บอกว่าทั้งศาลแล้วก็สภาคองเกรสเนี่ยต้องทำหน้าที่ การตรวจสอบถ่วงดุลเนี่ยกำลังพังทลายแล้วในประเทศนี้นะคะบอกว่าสิ่งที่รัฐบาลทรัมป์ได้ทำเนี่ยเป็นการข้ามเส้นแดงแล้ว นอกจากนี้นะคะนิวซัมยังระบุว่าเขาได้รับแจ้งว่าทรัมป์เนี่ยกำลังจะส่งกองกำลังป้องกันชาติอีก 2,000 นายมายัง LA ด้วย นิวซัมบอกว่าเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องของการรักษาความปลอดภัยสาธารณะแล้วนะคะแต่เป็นเรื่องของอีโก้ของประธานาธิบดีซึ่งประเด็นเรื่องของการส่งกองกำลังป้องกันชาติมาเพิ่มอีก 2,000 นายเนี่ย ล่าสุดก็ได้รับการยืนยันจากเพนตากอนแล้วนะคะ นอกจากผู้ว่าการรัฐแคลิฟอร์เนียแล้วนะคะก็ยังมีความเห็นจากคาเรนบาสนายกเทศมนตรี LA ค่ะที่เธอระบุกับนักข่าวนะคะบอกว่า LA เนี่ยไม่ได้ต้องการทั้งกองกำลังป้องกันชาติแล้วก็ไม่ต้องการนาวิกโยธินด้วยซึ่งถ้าหาก LA ต้องการจริงๆเนี่ยมันก็ควรจะเป็นไปตามขั้นตอนปกตินั่นก็คือขอไปทางผู้ว่าการรัฐ บาสเนี่ยยังบอกนะคะว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนใช้ LA เป็นตัวอย่างเป็นเหมือนสนามทดลองนะคะสำหรับการทดลองแทรกแซงโดยรัฐบาลกลางพร้อมกับขอให้รัฐบาลทรัมป์เนี่ยหยุดการบุกค้นจู่โจมจับกุมผู้อพยพนะคะบอกว่านี่นะคือสิ่งกระตุ้นให้ความปั่นป่วนวุ่นวายเกิดขึ้นเราลองไปฟังเสียงของนายกเทศมนตรีของ LA กันค่ะ
I would say give the power back to our governor, and if we need the National Guard, we can do it in the normal circumstances, which is the request is made local and the governor decides or not to grant that to our city. We didn't need the National Guard. Why on earth? What are they going to do? Do you know what the National Guard is doing now? They are guarding two buildings. They're guarding the federal building here in downtown, and they're guarding the federal building in Westwood. That's what they're doing. So they need Marines on top of it? I don't understand that. That's why I feel like we are part of an experiment that we did not ask to be a part of. We need to stop the raids. This should not be happening in our city. It is not warranted, and the only thing it does is contribute to chaos. This was chaos that was started at Washington, D.C. On Thursday, the city was peaceful. On Friday, it was not because of the intervention of the federal government. And it's
นั่นก็เป็นเสียงนะคะของนายกเทศมนตรีของ LA ก็ต้องบอกว่าเต็มเปี่ยมไปด้วยอารมณ์เลยนะคะสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นตอนนี้ นอกจากตัวของนายกเทศมนตรีแล้วเนี่ยนะคะผู้บัญชาการตำรวจ LA เองเนี่ยก็ระบุว่าการส่งเจ้าหน้าที่กองทัพนะคะของรัฐบาลกลางลงมาโดยที่ไม่มีการประสานงานโดยตรงกับท้องถิ่นเนี่ยมันทำให้เกิดความท้าทายในด้านโลจิสติกแล้วก็ความสับสนในช่วงนี้ที่เป็นช่วงสถานการณ์สำคัญแล้วก็ยังบอกด้วยนะคะว่าความจริงแล้วเนี่ยตำรวจ LA แล้วก็หน่วยงานให้ความช่วยเหลือที่เป็นพันธมิตรที่เป็น partner กันเนี่ยก็มีทั้งเรื่องของประสบการณ์นะคะมีความมั่นใจในการที่จะรับมือกับการชุมนุมประท้วงขนาดใหญ่อย่างเป็นมืออาชีพแล้วก็มีประสิทธิภาพอยู่แล้วนะคะจริงๆก็คือจะบอกว่าไม่จำเป็นที่จะต้องมีการส่งนะคะตัวของทหารเนี่ยลงมาใน LA ในเวลานี้ แล้วท่าทีของทรัมป์เนี่ยว่าอย่างไรบ้างนะคะต่อความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นล่าสุด เมื่อวานเนี่ยทรัมป์บอกว่าเขาเนี่ยไม่ลังเลในเรื่องของการส่งกองกำลังลงไปเพิ่มนะหากจำเป็นนะคะแล้วก็บอกว่าหากเขาไม่เข้าไปเกี่ยวข้องด้วยเนี่ยไม่เอากองกำลังป้องกันชาติลงไปเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือหายนะทรัมป์บอกว่าในกรณีของ LA เขาจะไม่เรียกสิ่งที่เกิดขึ้นว่าเป็นการจลาจลต่อต้านแต่บอกว่ามันจะนำไปสู่สิ่งนั้นแล้วก็ชื่นชมนะคะกองกำลังป้องกันชาติที่ถูกส่งไปเนี่ยว่าทำหน้าที่ได้ดีตำรวจก็เช่นกัน แต่ทีนี้ทรัมป์ก็ติงนะคะบอกว่าตำรวจเนี่ยเรื่องของตำรวจเนี่ยทรัมป์บอกว่าถูกสั่งให้ยึดมั่นกับเรื่องของความถูกต้องทางการเมืองภาษาอังกฤษก็คือ politically correct นะคะ PC เนี่ยซึ่งโดยปกติมันหมายถึงเรื่องของการกระทำการใช้ภาษาที่ต้องหลีกเลี่ยงการสร้างความขุ่นข้องให้กับผู้อื่นโดยเฉพาะในเรื่องของเพศนะคะเรื่องของเชื้อชาติอะไรต่างๆนะคะซึ่งทรัมป์บอกว่าตำรวจเนี่ยไม่ต้อง PC ก็ได้แค่ทำหน้าที่ของตัวเองก็พอส่วนในเรื่องของการส่งนาวิกโยธินลงไปในแคลิฟอร์เนียเนี่ยทรัมป์บอกว่าก็รอดูนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นโดยทรัมป์เนี่ยให้สัมภาษณ์เรื่องนี้นะคะก่อนที่ทางกองทัพสหรัฐนะคะทางกองบัญชาการภาคเหนือจะมีแถลงการยืนยันออกมาว่ามีการส่งนาวิกโยธินลงไปนะคะเราไปฟังเสียงทรัมป์กันค่ะ
I wouldn't call it quite an insurrection, but it could have led to an insurrection. I mean, that was a lot of harm that was going on last night. I watched it very closely, and it was amazing that the job that the National Guard did. And by the way, the police were working very hard also. But the police are given instructions to be politically correct. I said, no, no, you don't have to be politically correct. You have to do the job.
Angeles. Are you going to deploy Marines in California?
We'll see what happens. I mean, I think we have it very well under control. I think it would have been a very bad situation. It was heading in the wrong direction. It's now heading in the right direction.
ทั้งนี้เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะต้องบอกว่าเป็นวันที่ 2 ที่การประท้วงใน LA ดำเนินอยู่เนี่ยทรัมป์นะคะประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยก็ได้สั่งระดมกองกำลังป้องกันชาติหรือว่า National Guard Troops จำนวน 2,000 นายให้ลงไปยัง LA นะคะหลังจากที่เกิดการประท้วงยืดเยื้อมาตั้งแต่วันศุกร์ หลังจากที่เจ้าหน้าที่หน่วยงานตรวจคนเข้าเมืองแล้วก็ศุลกากรเนี่ยบุกค้นจับกุมผู้อพยพใน LA การบุกค้นจับกุมนะคะผู้อพยพเมื่อวันศุกร์เนี่ยเจ้าหน้าที่เขาพุ่งเป้าไปที่แรงงานที่รับค่าจ้างรายวันแล้วก็คนงานที่โรงงานเสื้อผ้าแห่งหนึ่งใน LA โดยเจ้าหน้าที่เนี่ยระบุว่าต้องการตามหาคนที่ถือเอกสารพนักงานที่มีการปลอมแปลง โดยรายงานระบุนะคะว่าเมื่อวันศุกร์เนี่ยมีผู้อพยพถูกจับกุมไปกว่า 40 คนแล้วก็การบุกค้นจับกุมที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็กลายมาเป็นชนวนให้เกิดการประท้วงนะคะ จากบรรดาญาติแล้วก็คนอีกจำนวนมากใน LA ที่เขาไม่พอใจแล้วก็ออกมาประท้วงมีการเผชิญหน้ากับเจ้าหน้าที่หน่วยงานรัฐบาลกลาง การประท้วงเนี่ย กลายเป็นความรุนแรงนะคะมีเจ้าหน้าที่ที่ใช้สเปรย์พริกไทยนะคะกับผู้ชุมนุมใช้กระบองผลักดันฝูงชนมีผู้นำแรงงานถูกจับกุมก่อนที่การประท้วงเนี่ยจะขยายวงออกไปจากย่านดาวน์ทาวน์ LA มีรายงานเรื่องของการใช้แก๊สน้ำตากระสุนยางจากเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะแล้วก็อย่างที่เราบอกกันนะคะการประท้วงเนี่ยยืดเยื้อเข้าสู่วันที่ 4 แล้วในวันจันทร์ตามเวลาท้องถิ่นนะคะผู้ชุมนุมเนี่ยต้องบอกว่ามีทั้งคนที่เป็นผู้ชุมนุม ที่ ประท้วงอย่างสันตินะคะแล้วก็มีอีกส่วนที่เป็นผู้ประท้วงที่ มีทั้งการเผารถยนต์นะก่อ การประท้วงการแสดงออกอย่างรุนแรงนะคะมีการปาขว้างปาก้อนหินสิ่งของใส่เจ้าหน้าที่ก็มีผู้ชุมนุมทั้งสองส่วน ที่ร่วมการประท้วงครั้งนี้นะคะโดยรอยเตอร์สเนี่ยรายงานว่าเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ตามเวลาท้องถิ่นตำรวจเริ่มสลายการชุมนุมของผู้ประท้วงหลายร้อยคนที่รวมตัวกันอยู่ด้านนอกศูนย์ควบคุมตัวของรัฐบาลกลางในย่านดาวน์ทาวน์ LA ซึ่งเป็นจุดที่มีการควบคุมตัวผู้อพยพเอาไว้ส่วนกองกำลังป้องกันชาติเนี่ยก็มีการตั้งแถวนะคะเจ้าหน้าที่กองกำลังป้องกันชาติเนี่ยตั้งแถวเป็นแนวป้องกันที่บริเวณหน้าอาคารนะคะไม่ให้ผู้ประท้วงเข้าไปในตึกก่อนที่ตำรวจเนี่ยจะเริ่มผลักดันผู้คนออกไปตรงถนนแล้วก็มีรายงานเรื่องของการใช้อาวุธเบานะคะอย่างกระป๋องแก๊สในการสลายการชุมนุมด้วยด้านตำรวจ LA เนี่ยก็ระบุว่าผู้ประท้วงก็มีการขว้างปาสิ่งของมาที่เจ้าหน้าที่ อันนี้ก็เป็นสถานการณ์ประท้วงที่เกิดขึ้นนะคะซึ่งแน่นอนว่าการที่ทรัมป์นะคะส่งทหารส่งกองกำลังป้องกันชาติลงไปเพื่อที่จะรับมือเพื่อที่จะจัดการการประท้วงใน LA เนี่ย มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากมายนะคะโดยเฉพาะจากฝั่งของทางการท้องถิ่นในรัฐแคลิฟอร์เนียเองไม่ว่าจะเป็นตัวของผู้ว่าการรัฐนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวของนายกเทศมนตรีของ LA ที่ต่างพูดออกมาในเสียงเดียวกันก็คือบอกว่านี่เป็นการละเมิดเส้นแดงเป็นการใช้อำนาจในทางไม่ชอบนะคะเพราะว่าการส่งกองกำลังป้องกันชาติลงไปเนี่ยทรัมป์ทำลงไปโดยที่ไม่ได้มีการปรึกษาหารือกับตัวของผู้ว่าการรัฐนะคะแล้วก็ก่อนหน้านี้อย่างที่เราได้รายงานคือมันมีการจับตาว่าจะมีการฟ้องร้องเกิดขึ้นไหมนะคะจะมีการฟ้องศาลนะคะให้สั่งระงับนะคะคำสั่งนี้ของทรัมป์หรือไม่นะคะซึ่งล่าสุดเนี่ยก็มีการฟ้องร้องดำเนินการจริงๆนะคะอัยการของรัฐแคลิฟอร์เนียเนี่ยได้ฟ้องรัฐบาลทรัมป์ต่อศาลรัฐบาลกลางนะคะให้สั่งห้ามการส่งทหารกองกำลังป้องกันชาติเข้าไปโดยชี้ว่าการกระทำนี้ของรัฐบาลกลางเนี่ยเป็นเรื่องของการฉวยยึดอำนาจแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนค่ะ โดยในเอกสารฟ้องร้องนะคะอัยการระบุว่าทรัมป์เนี่ยได้บายพาสหรือว่าลัดขั้นตอนนะคะข้ามเกวินนิวซัมผู้ว่าการรัฐแคลิฟอร์เนียโดยการระดมกองกำลังป้องกันชาติภายใต้การควบคุมของรัฐบาลกลางโดยที่ไม่ผ่านการอนุญาตของผู้ว่าการรัฐแคลิฟอร์เนีย ทั้งนี้กฎหมายที่ทรัมป์เอามาใช้อ้างอิงระดมกองกำลังป้องกันชาติเนี่ย อนุญาตให้ประธานาธิบดีส่งกองกำลังป้องกันชาติลงไปปฏิบัติภารกิจได้ในระหว่างที่มีการก่อกบฏเกิดขึ้นแต่ทีนี้เนี่ยพอทรัมป์อ้างกฎหมายลักษณะนี้มาใช้นะคะในคำฟ้องร้องของอัยการแคลิฟอร์เนียเนี่ยก็เลยโต้ประเด็นนี้บอกว่ากฎหมายที่ทรัมป์เอามาอ้างใช้เนี่ย ใช้ไม่ได้กับเหตุการณ์ประท้วงใน LA ที่มันมาจากการปฏิบัติการบุคคลจับกุมผู้อพยพของเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองโดยอัยการแคลิฟอร์เนียเนี่ยบอกนะคะว่าในช่วง3วันที่ผ่านมาของการประท้วงเนี่ยก็ไม่มีตรงไหนที่จะเรียกว่าเป็นการก่อกบฏได้นะคะ โดยอัยการแคลิฟอร์เนียเนี่ยก็ยังบอกว่ากฎหมายที่ทรัมป์อ้างใช้นั่นก็คือมาตรา 12406 เนี่ย ก็ยังกำหนดให้การที่ประธานาธิบดีจะเรียกกองกำลังป้องกันชาติมาปฏิบัติหน้าที่เนี่ยจะต้องทำผ่านผู้ว่าการรัฐ การใช้กองกำลังป้องกันชาติของทรัมป์ในกรณีนี้เนี่ยจึงเท่ากับเป็นการปลุกให้เกิดความกลัวทำให้เกิดความตึงเครียดมากขึ้นกับทั้งผู้ประท้วงแล้วก็คนที่พักอาศัยอยู่ใน LA นะคะแล้วก็อัยการยังบอกด้วยว่าจริงๆตำรวจเขาก็สามารถทำหน้าที่จัดการรับมือการชุมนุมได้อยู่แล้วนะคะ โดยนี่เป็นครั้งแรกค่ะนับตั้งแต่ปี 1965 เป็นต้นมานะคะที่ประธานาธิบดีของสหรัฐเนี่ยได้ส่งทหารกองกำลังทหารไปยังรัฐรัฐหนึ่งไปทำหน้าที่ในรัฐรัฐหนึ่งโดยที่ไม่มีการร้องขอจากตัวของผู้ว่าการรัฐก่อน อันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะคะที่เกิดขึ้นในสหรัฐที่ตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นข่าวพาดหัวใหญ่นะคะของทั่วโลก